ถามเรื่องลูก
ลูกสบายดีฮะ
น้องสุขใจ
เออที่ไปทักลูกพี่นัท
อืม
ไปคุยกับพี่นัท
ตั้งสติหน่อยไหม
อ่ะก็คือที่น้องไปคุยกับแม่ว่าเหมือนเพื่อนที่โรงเรียนถาม
ครับ ครับ ครับดีดีเพราะว่าจริงๆเราเขาเป็นเด็กอะ แล้วเราก็บอกเขาว่าแล้วหนูตอบว่ายังไง บอกว่าหนูตอบว่าเนี่ยก็ไปฟังเพลงแล้วไม่ช่วยอะไรเลยแล้วเราก็ถามเขาฟังแล้วรู้เรื่องเหรอบอกรู้เรื่องเพราะว่าหนูฟัง Spotify แล้วมันจะมีเนื้อ
อ่า
เขาเป็นเด็กอินเตอร์เขาก็จะอ่านเนื้อบอกเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเล่นละครเนี่ย เดี๋ยวเล่นกับฟ้าโปรด ลูกบุญธรรมของพี่นัทเขาก็มีอะไรก็คุยกับเขาสิ เราก็พูดเขาอย่างนี้เขาก็ไปถามเขาถามน่ารักดีอ่ะคือจริงๆแล้วผมว่าความเป็นเด็กแล้วเขาอยากรู้จริงๆแล้วเขาก็เหมือนเล่าสู่กันฟังแล้วทางมีเลียเองเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วบอกเขาว่ายังไงตัวเขาก็ตอบของเขาเองซึ่งผมว่ามันก็เป็นคำตอบที่เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ
จริงๆพี่เต๋าได้เล่าให้ลูกฟังก่อนหน้านี้ก่อนที่เพื่อนเขาจะมาถามไหมคะว่าเออพ่อเคย
ดี
หรือแค่เล่าเรื่องในแค่เนื้อเพลง
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วฮะเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาโตแล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวกนี้มันอยู่ใน
อ๋อ โซเชียล
โซเชียล
อินเทอร์เน็ตอยู่อะไรอยู่แล้วเขาก็อ่านเขาเคยถามผมตอนเด็กๆผมก็บอกวันหนึ่งแบบโตขึ้นมาแล้วเขามีความคิดความอ่านแล้วจะเล่าให้ฟัง
ว่า
คือตอนนี้เล่าไปเขาไม่เข้าใจแต่พอนี้เขาได้มาเจอเขาได้ทำงานร่วมเขาได้เจอผมนะครับได้เจอเมียผมยุ้ยนะครับแล้วเขาสองคนอยู่แล้วก็นัดก็อยู่อย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นแบบสิ่งที่มันเจอกันมันคือมิตรภาพของความเป็นเพื่อนแล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาผมไม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาไปเจอกันเองเนี่ยเขาก็จะเรียกกันมาถ่ายรูป
เออ
แล้วเขาก็จะส่งมาให้ผมดูป้าป้าวันนี้หนูเจอพี่นัท
เออเรียกพี่นัทเหรอคะ
พี่นัท
ใช่
เรียกพี่นัท
เด็กมันอยู่เป็นไง
อ้าวเรียกพี่นัท
เรียก
แต่คลิปที่เขาถามมันคือเป็นไวรัลทุกคนยิ้มไปกับคำถามคำพูดของเด็กที่รู้สึกว่า
ใช่ใช่แล้วไม่คือคำถามเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนเขาที่โรงเรียนถามมาผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคือเด็กอยากรู้เขาก็ถามซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วแต่การตอบของลูกผมเฮ้ยแล้ว
เซอร์ไพรส์กว่า
ผมชอบแบบเวลาผมเล่นคอนเสิร์ตเงี้ยผมก็อาจจะแบบเหมือนเป็นมุกแบบเออร้องรักไม่ช่วยอะไรเลยท่อนฮุกก่อนจะเข้าโลกทั้งใบ บอกเนี่ยก่อนที่จะแบบไปเพลงนี้เรามาฟังเพลงนี้หน่อยไหมแล้วคนเขาก็จะเฮฮามีความสุขแล้วจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากที่คอนเสิร์ต แกรมมี่ RS แสดงไปที่เป็น 90 Anniversary เนี่ย ก็ทุกคนก็จะได้เห็น moment ของความเป็นเพื่อนจริง
เคยคิดไหมคะว่าลูกจะต้องเจอ
อย่างนี้แสดงว่าเขาก็
ๆอะไรนะครับ
คำถามแบบนี้เคยคิดมาก่อนไหมว่าลูกจะต้องเจอคำถามเนี้ย
มันไม่ได้มีความไม่มีความรู้สึกว่ามันดูน่ากลัวหรืออะไร คือจริงๆมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเขาก็รู้อยู่แล้ว
แต่นะวันนี้เขาเป็นเพื่อนกันเลย
คือยังไงนะฮะ
หมายถึงเขาเป็นเพื่อนกันเลยลูกอ่ะ
กับพี่นัท
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วฮะ เพราะว่าอย่างฟ้าโปรดเนี่ยเขาเป็นลูกของแตนลูกพี่ลูกน้องของน้องนัท
อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วเขามาเล่นละคร
ยิ่งสนิทกัน
แฟนฉันด้วยกัน แล้วเขาก็สนิทกัน แต่ว่าฟ้าโปรดจะเป็นแบบอายุน้อยสุดอะประมาณ7ขวบ8ขวบ แต่ว่าอย่างสุขใจเขา กำลังจะ13อย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพี่ใหญ่อะเขาทำตัวเป็นแจ็คหัวโจก
ช่วยดูแลช่วยน้อง
ดูแลน้องๆอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ดีแล้วเวลาเราฟังคำตอบขนาดผมเป็นพ่อเขาอะ ผมฟังคำตอบเขาแล้วแบบเฮ้ย
เจ๋งว่า
ใช้ได้อะ เออเขามีความคิดที่เป็นของเขาแล้วผมพยายามบอกทุกอย่างว่า ทุกอย่างมันต้องมีความพอดีอะมันไม่มากเกินไปมันไม่น้อยเกินไปทุกอย่างมันต้องพอดีแล้วก็ มีความสนุกได้แต่ไม่ได้ก้าวร้าวแล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตอนนี้ผมปล่อยให้เขาไปเล่นละครเนี่ยคือก็ให้โอกาสแล้วก็บอกว่าถ้าทำต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเขาก็ทำได้ดีจริงๆ
จริงๆมีบอกเขาไหมครับว่าเออเป็นลูกเต๋าสมชายต้องยังไงเขามีความกดดันตรงนี้ไหมพี่เต๋า
เขารู้อยู่แล้วครับเขาเป็นลูกเต๋าสมชายต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่เขามีความกดดันไหมว่าเออพ่อเราคือเต๋า
ไม่หรอก
ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีเออชื่อเสียงพ่อ
สมชาย
มันเขา
เขาด้วย
เออ
ก็ทำดีหมดนะไม่เห็นเขาทำอะไรไม่ดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือคนเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องแบบ
นะ
มันต้องดูแลลูกในทุกๆด้านเขาจะออกไปข้างนอกโดยที่เราไม่อยู่ว่าผมก็ทำงานเยอะผมก็ปล่อยให้ยุ้ยเมียผมเนี่ยเป็นคนพาเขาไปเลยแล้วผมเนี่ย2 เดือนนั่นน่ะผมก็ขับรถไปถ่ายละครเองอย่างพรุ่งนี้ สมใจมีงานน้องก็ขอไปด้วยก็ให้ยุ้ยพาไป
อืม
ให้เมียผมพาไปตัวผมพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครเองเพราะว่าจริงๆมันเขาอยู่กับ พ่อแม่แล้วเขาก็รู้สึก มั่นใจรู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราเป็นพ่อเป็นแม่เราควรจะต้องดูเขาในทุกๆเรื่อง
ไม่ติด
อืม
ในทุกๆเรื่องจริงแล้วเวลาเขาไปเจอคนเยอะๆอ่ะมันคือผมรู้อ่ะผมเคยเป็นเด็กมาก่อนผมเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเวลามันอยู่ด้วยกันเยอะๆแบบเด็กๆแล้วมันเหมือนแบบ คึกอ่ะมันก็มีแต่อันเนี้ยไม่เป็นหรือว่ามันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะมาบอกเราเราก็จะอธิบายว่าตรงนี้เพื่อนนี่เขาอย่างนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่รวมกันแล้วคือสิ่งที่ดีแล้วผมมาให้เขาเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กเขาเป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียนการที่เขาได้เป็นนักบาสเนี่ยเขาจะมีระเบียบวินัยหนึ่งคือมันต้องมีการฝึกซ้อมสองในเรื่องของสปิริตในการเป็นนักกีฬาเนี่ยกับการเล่นกีฬาที่มันเป็นคนหมู่มากครับบาสมัน5 คน 6 คนทีมเป็น10 คนอย่างเงี้ยเขาได้อยู่กับคนเยอะๆแล้วมันต้องดูว่าตรงไหนเนี่ยถ้าเราเห็นรู้สึกว่าลูกเราแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ควรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่หลายๆคนมันต้องมีความรักกันความแบบ เขาเรียกเอื้ออาทรห่วงใยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วสำคัญคือสปิริตแล้วก็ เวลาเป็นนักกีฬามันทำงานเป็นทีมอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักกีฬาแบบคนเดียวแบบแบดมินตัน หรือแบบอะไรหลายๆอย่างนี่เป็นบาสเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ช่วยได้เพราะจริงๆผมก็เป็นนักฟุตบอลแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆ
โอเคค่ะขอบคุณพี่เต๋าค่ะพี่อินเสิร์ตนิดนึงอินเสิร์ตนิดนึงถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง
ขอบคุณนะครับ ผมไปได้แล้วนะ